Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2025 วันที่ 306 การตัดสินใจกำหนดเส้นทางแห่งชีวิต ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 119 ข้อ 145 ถึง 152 โยเอลบทที่ 2 ข้อ 18 ถึงบทที่ 3 ข้อ 21 ฮิบรูบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 13 ทุกวันเราต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆมากมาย ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไร จะรับประทานอะไร ไปถึงเรื่องที่ใหญ่ในชีวิตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การแต่งงานว่าจะแต่งหรือไม่ และควรแต่งงานกับใคร แต่การตัดสินใจทั้งหมดนี้ดูเล็กน้อยลงไปเลย เมื่อเทียบกับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการที่เราจะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไร เบอร์นาร์ด เลวิน นักเขียนผู้มีชื่อเสียงของนิตยสาร Times ในศตวรรษที่ 20 เคยเปรียบเทียบประสบการณ์ในการตัดสินใจเกี่ยวกับความเชื่อคริสเตียนไว้ว่า คนอย่างผมที่เดินวนเวียนอยู่ขอบสระว่ายน้ำ ในเวลาเดียวกัน ก็ทั้งโหยหาและหวาดกลัวที่จะกระโดดลงไป ตลอดทั้งพระคัมภีร์ เราเห็นความสำคัญของการตัดสินใจ ที่กำหนดเส้นทางชีวิต ในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ผู้เขียนแสดงให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างคนที่อยู่ไกล และคนที่อยู่ใกล้พระเจ้า เขาเขียนว่า ผู้ข่มเหงที่มุ่งร้ายมาใกล้แล้ว พวกเขาอยู่ห่างจากธรรมบัญญัติของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ข้าพระองค์ ผู้เขียนสดุดีตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ใกล้พระเจ้า โดยการตื่นขึ้นก่อนรุ่งอรุณ เพื่อร้องทูลและแสวงหาพระองค์ การตัดสินใจเช่นนี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาล เมื่อ 40 กว่าปีก่อน ผมเขียนไว้ข้างพระคัมภีร์ข้อนี้ว่า การได้พบกับพระเจ้าก่อนเริ่มต้นวัน ช่างสำคัญเพียงใด และแม้ผมจะทำไม่ได้ทุกครั้ง แต่การตัดสินใจนั้นก็ได้สร้างความแตกต่างอย่างมากในชีวิตของผม ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 เราได้เห็นการแบ่งแยกระหว่างคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐและตอบสนองด้วยความเชื่อ กับคนที่ไม่ยอมรับความเชื่อ ผู้เขียนกล่าวว่า เราได้รับพระสัญญาเดียวกันกับคนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร แต่พระสัญญานั้นไม่ได้เกิดผลกับพวกเขา เพราะเขาไม่รับพระสัญญานั้นด้วยความเชื่อ ในพระธรรมโยเอล เราเห็นการแบ่งเส้นทาง ระหว่างคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า กับคนที่ไม่ร้องออกพระนามของพระองค์ โยเอลกล่าวว่า มวลชน มวลชน ในหุบเขาแห่งการตัดสินคดี เพราะวันแห่งพระยาเวห์ใกล้เข้ามาแล้ว ในหุบเขาแห่งการตัดสินคดี พระเจ้าทรงสัญญากับเราว่า ทุกคนที่ร้องออกพระนามของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด และเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพศใด อยู่ในสถานการณ์ใด พระสัญญาเรื่องความรอด และการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีไว้สำหรับเราทุกคน พระเจ้ายังทรงสัญญาว่า เราจะชดเชยปีเดือนที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสียให้พวกเจ้า นี่เป็นพระสัญญาที่งดงามสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่า ส่วนหนึ่งของชีวิตถูกทำลายไปแล้ว พระเจ้าทรงฟื้นฟู ทรงไถ่ ทรงสร้างชีวิตเราขึ้นใหม่ และทรงชุบชีวิตของเราด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ทางเดียวที่จะพบการหยุดพักสำหรับจิตวิญญาณนั้น คือการฟังพระสัญญาของพระเจ้า และเชื่อในพระสัญญานั้น การตัดสินใจที่หันกลับมาหาพระเจ้า และร้องออกพระนามของพระองค์ เป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดที่คุณจะทำได้ในชีวิต มันเป็นการตัดสินใจที่จะกำหนดเส้นทางนิรันดร์ของคุณ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า คุณเคยปล่อยให้การลังเล ความกลัว หรือความไม่แน่ใจทำให้คุณพลาดการตัดสินใจที่จะตอบสนองต่อพระเจ้าไหม คุณจะทำอย่างไรในวันนี้ เพื่อไม่ยืนเฉยในหุบเขาแห่งการตัดสินใจ แต่ก้าวไปในทางที่พระองค์ทรงเรียกคุณด้วยความวางใจ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับพระสัญญาที่เราจะได้หยุดพักในพระองค์ ขอบคุณที่ทรงรื้อฟื้นสิ่งที่สูญเสียไป และเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือเรา ขอทรงช่วยเราให้ตัดสินใจเลือกทางของพระองค์ในทุกวัน และช่วยเราให้นำคนที่ยังอยู่ในหุบเขาแห่งการตัดสินใจได้มารู้จักกับพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ